ไม่ทนหลังปิดปากเงียบนาน ทราบกันดีแล้วว่านักแสดงคุณบุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดี เธอทำงานกับงานหรือมูลนิธิองค์กรทำดีค่ะ คอยช่วยเหลือทุกเคสทุกปัญหา ผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่เว้นแม้แต่ผู้ป่วยที่มีอาการติดเชื้อโควิด-19 ด้วยค่ะ ก็เรียกใช้หน่วยงาน มูลนิธิองค์กรทำดีค่ะ กันเยอะมากเลยล่ะค่ะ และล่าสุดค่ะ เธอก็ได้โพสต์ฟาดเดือด สุดทนกับการปล่อยออกมาในเชิงไม่น่าเชื่อถือค่ะ กับตัวเลขผู้ป่วยโควิด-19 ในแต่ละวัน เธอจึงได้มีการแชร์รูปภาพค่ะ ผลอัปเดตสถานการณ์โควิด-19 ในแต่ละวัน โดยภาพที่แชร์มานั้นเป็นภาพผลการอัปเดตรายงานตัวเลขของผู้ติดเชื้อวันนี้ค่ะ 12 กรกฎาคม 2565 ค่ะ กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อวันนี้ค่ะ 1,881 ราย อาการหนักก็ 786 รายค่ะ และรักษาหายค่ะ 2,268 รายค่ะ รวมถึงเสียชีวิตอีก 24 ราย ซึ่งเธอก็ได้มีการลงแคปชั่นอีกว่า ปิดปากมาอาทิตย์หนึ่งละ ทนไม่ไหว เพราะเคสที่เข้ามามันเยอะจริงๆ ขอตัวเลขความเป็นจริงให้ประชาชนรับรู้ได้ไหมคะ ให้คนได้รู้ความจริงว่าเขาควรต้องระวังตัวมากน้อยแค่ไหน อาการที่เจอตอนนี้คือไม่หลบ 4-5 วัน เหมือนเมื่อก่อน 2 วัน เจอละไอเยอะหอบเหนื่อย ติดเชื้อกันง่ายขึ้นมากแบบไม่รู้ตัว ขอให้ทุกคนการ์ดอย่าตก แฮชแท็กจากใจคนที่ทำงานโควิดตั้งแต่วันแรกและวันนี้ยังไม่มีได้หยุด ทำเอาชาวเน็ตค่ะต่างเข้ามากดไลค์รัวๆค่ะ แล้วก็คอมเมนต์เห็นด้วยกับข้อความที่คุณบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ลงกันเยอะมากเลยล่ะค่ะ ดูแลสุขภาพ การ์ดอย่าตกกันนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ